Om Mani Padme Hum, Mani Padme Hum, Om Mani Padme Hum, Om Mani Padme Hum, Om Mani Padme Hum.
ครับได้ครับได้ โอเคนะมาดูพระลานะครับพระผู้หญิงนะครับผม พรุ่งนี้มีอีกไหม ไม่มีครับพรุ่งนี้หยุด เอามีอีกทีน่าจะวันที่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้านะครับเป็นงานใหญ่นะครับ จัดอยู่ข้างซอยโรงพยาบาลวชิระนะครับ บ้านน้องเกอร์น้องเกอร์นะครับ เป็นงานใหญ่ครับอีกงานนึง นี่พระผู้หญิงนะครับตอนนี้ก็พระเริ่มทยอยลาแล้วนะครับผม นพลิตสวัสดีครับนพลิตนนครครับพระลาแล้วนะครับนพลิต วันนี้นพลิตมาช้านะครับ พระผู้หญิงนะครับทยอยลานะครับผม เมื่อกี้ก็ลาไปชุดหนึ่งแล้วนะอ่าถ่ายไม่ทันนะดูเจ้าอยู่นะ
ถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อยเท้าไป
โป๊ะบองเลยใช่ครับใช่ครับงานของ น่าจะเป็นงานของพ่อนะครับนี้นะ เมื่อก่อนเป็นงานของลูกนะครับ ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ผ้าอะไรน่าจะเป็นหลิมหู้นะหลิมหู้เยอะป่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ชื่ออะไรนะอาณาชัยอาณาชัยอาณาชัยสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่านยากเลยนะ อาณาอาณาทัศ อาณาท่าครับแบบ อาณาอ่านไม่ถูก เหลี่ยมหู้ใช่ครับใช่ครับพ่อนะเหลี่ยมหู้นะ รอให้จะหลับเลยครับ <laughs> ครับผม ไม่ทันนะครับแอดมาช้าครับแอดแอดแบ็กวันนะ ป้าเขียนให้สี่เจ็ดสองนะครับ ป้าเขียนให้เมื่อกี้สี่เจ็ดสองเป็นภาษาจีนนะ พรพิทักษ์สวัสดีครับผมพรพิทักษ์ทองสองนะ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ณรงค์พลใช่ไหม ดำรงดำรงดำรงพลสวัสดีครับสวัสดีครับ สะกดนะไม่ได้อ่านนานกฤษสวัสดีครับกฤษศรีไลมานะครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนพันธุ์แท้อีกคนหนึ่งครับกฤษนะกฤษศรีไลมานะครับสวัสดีครับ วันนี้เป็นงานของพระผู้หญิงนะครับผมก็เลยมาถ่ายพระผู้หญิงส่วนใหญ่นะ ถ่ายเสร็จเดี๋ยวไปถ้ายังถ่ายพระผู้ชายทันก็ผมไปถ่ายพระผู้ชายต่อนะครับ อนุวัฒน์สวัสดีครับผมอนุวัฒน์นะสวัสดีด้วยนะครับ เดี๋ยวถอดต้อรอไว้เลยนะ ประมาณ อัศวินสวัสดีครับผมสายเขียวส่งอ่างมานะสายเขียว อัศวินนะครับ สี่เจ็ดสองชี้เลยครับแปะซื้อเลยครับผมครับผม เมื่อวานผมไปโรงพยาบาลซอยสามมาอ๋อครับผมครับผม อ๋อ มองมองรูปไม่ค่อยเห็นนะครับเพราะว่าไลฟ์สดในรูปจะเล็กมากครับ อาจารย์ศิลป์สวัสดีครับครับอยู่ตรงไหนครับอยู่ในชุมชน ชุมชนโคกตะโนดนะครับมีชุมชนโคกตะโนดนะโคกตะโนดนะตรงสี่แยกวัดใต้นะ สี่แยกวัดใต้นะชุมชนโคกตะโนดนะครับผม แต่เจ้าสามเซียนสองนะอาร์มสามเซียนนะ ไปอยู่ภาษาว่าพระหญิงดูพระหญิงก่อนนะครับไปพอดีเป็นงานของ พระผู้หญิงนะครับ พระเจ้างานนะครับของตอชมพู ผมเคยไปลงที่อาร์มสามเซียนสองครับครั้งหนึ่ง อ๋อครับผมครับ ธีระเดชสวัสดีครับธีระเดชศรีพานุเดชนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับอ่านไม่ทันนะข้อความขึ้นมาซ้อนๆนะวิธีนะครับสวัสดีครับผม สวัสดีนะครับ เมื่อวานที่พี่มาถามชื่อพระผม หรือเปล่า <laughs> น่าจะใช่ <laughs> เออผมก็จะถามไปเรื่อยนะครับแต่จำหน้าไม่ค่อยได้นะวันนี้ วัชราทองนวลสวัสดีครับ พระเขียนว่าอะไรครับหมอพระเขียนว่าสี่เจ็ดสองนะครับเป็นภาษาจีนเนี่ย สี่เจ็ดสองนะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ลงทุนในน้อยๆพองาม พระเจ้างานนะครับมีนายฮูหยินนะครับ มีนายฮูหยินนะครับ พระเจ้างานนะครับผม เดี๋ยวแนวภาพนี้ลาแล้วเราไปดูภาพผู้ชายลาต่อนะครับ เดี๋ยวพี่พาไปดูพระชายต่อหน่อยครับผมครับผม ไม้จองเป็นไม้หอม ใช่ไหมครับใช่ครับใช่ครับโอเคไปดูพระชายต่อนะ
Om Mani Padme Hum. Om Mani Padme Hum. Mani Padme Hum. Om Mani Padme Hum. Om Mani Padme Hum. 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 Mani Padme Hum.